ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงภาวะ ของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจเรา จะอยู่อย่างไร ถามตัวเองทุกวันสิท่าน ถามวันนี้ แล้วชีวิตเราต้องมีวันหน้า จะอยู่อย่างไรอาตมาก็แนะนำเอาแบบที่พระปฏิบัติก็แล้วกัน ว่าอย่าเกี่ยงงานคิดการสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยีอย่าสร้างหนี้สิน อยู่กินอย่างประหยัด ประหยัดอย่างไรนะมนุษย์ก็มีปัจจัยอยู่ แปดอย่าง ข้าว ผ้า ยา บ้านการศึกษา ไฟฟ้า น้ำท่าประปาการคมนาคม ปัจจัยของมนุษย์มีมันมีเท่านี้ เราประหยัดได้ไหม ประชันวิบัติประหยัดไปบุญข้าว กินข้าวอย่างไร ถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้ เอ่อกินข้าวก็เพื่อการแหละ บำบัดความหิว บำรุงร่างกายอย่ากินบำเรอ ข้าวร้านอาหารเนี่ยไม่มีอะไรที่เราไม่ ไม่ต้องเสียตังค์ยิ่งเข้าห้องแอร์นะค่าบริกรบริการค่าล้างชงล้างชาม ไม่จำเป็นก็จะไป กินเสร็จแล้วมันก็เท่านั้นแหละแต่เท่านั้นเอง กินอิ่มอย่ากินอวด ผ้าเสื้อผ้าก็ประหยัดจีวรตัวนี้นะ ผืนนี้นะ สามสิบปีท่านดูริมขอบเนี่ยเนี่ยท่านดูเนี่ย ทำไมใช้ไม่ได้อะ ทำไมเสื้อผ้าท่านใช้ไม่ได้ท่านจัดซื้อกันจัง ลูกเต้าเหล่าหลาน ไอ้ลูกไม่เป็นไรเล็กๆมันต้องเปลี่ยนเรื่อยแต่ตัวเราเนี่ย ประหยัดไหม ประหยัดเขาเป็นยูนิฟอร์มเห็นเขาก็อันนี้นั่นแหละเพื่อ เอ็น จี โอ เพื่อ อะไรฮะเพื่อ เอ็น จี โอ เพื่อศิลปินศิลปินเพื่อชีวิตดูเขาแต่งตัวสิ เราต้องประหยัดผ้า ยา ถึงแม้มีหมอรักษาแต่ยาที่เราซื้อพิเศษละ มีเงินเหลือไหม บ้าน ดูแลบ้านมันปลอดภัย ดูระบบไฟฟ้าปัจจุบันนี้ไฟฟ้าเราติดมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว เปลี่ยนสายซะหาเงินมาเปลี่ยนสายเสีย ไปจ้างวิศวกรหรือบริษัทที่เขาขายอุปกรณ์การก่อสร้างว่าให้เขามาเปลี่ยนเสียไม่งั้นไฟไหม้ เราเพิ่มพลังไฟเรื่อยๆ แล้วไฟมันก็ไหม้บ้าน เพราะฉะนั้นมีไฟฟ้าประปาน้ำท่าทุกวันนี้เราซื้อ จะประหยัดอย่างไรใช้น้ำประหยัดอย่างไร เอ่อถึงมีน้ำประปาก็มาเอาใส่โอ่งไว้ เอาสส้มแกงหน่อยหนึ่งฆ่าเชื้อ การคมนาคมก็ใช้รถโดยสารหรือ เอ่อช่วยช่วยกันพ่วงไป ซึ่งต่างจังหวัดลำบากมากไม่มีรถโดยสารประจำทางเหมือนสมัยก่อน ซึ่งเป็นรัฐบาลเป็นยังไงจึงส่งเสริมการซื้อรถ ถ้าอยู่กินอย่างประหยัดเช่นนี้ ทุกคนด้วยนะในครอบครัว ใครไม่ประหยัดให้เขารับผิดชอบตัวเอง ท่านจะดำรงชีวิตอยู่ได้วันหน้าต้องดี